สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนสาวบ้านโนนคนบ้านนาคนเก่ามาแล้วมื้อนี้สาวบ้านโนนสิพาพี่น้องมาเลาะสวนยางคือเก่าจ้ะ บ่ได้ไปไสดอกค่ะชีวิตประจำวันของสาวบ้านโนนหลักๆก็คือกรีดยางจั่งซี้แหละค่ะพี่น้องวิถีชีวิตของชาวสวนยาง มาเบิ่งกันเลยค่ะสาวบ้านโนนสิพาเลาะจ้ะบัดนี้ อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องสวนยางที่สาวบ้านโนนทำมาหากิน กรีดยางอยู่ซุมื้อซุมื้อจั่งซี้ล่ะค่ะ วิถีชีวิตของชาวสวนยางอย่างเราเนาะ ก็กรีดยางไปค่ะ เพราะว่าเรามีสวนยาง อันนี้เป็นสวนยายค่ะพี่น้อง สวนนี้ก็ สองร้อยยี่สิบต้นจ้ะ สวนนี้เนื้อที่ สองไร่ สองไร่นิดๆค่ะ สองไร่เศษๆ ฝั่งทางนั้นเป็นสวนป้า ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ สวนชาวสวนยางก็อยู่กับป่ายางจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก้อนเงินก้อนทองของเราก็อยู่นำสวนยางนี่ล่ะค่ะ ต้นยางที่ปลูกนี่ก็เป็นต้นพันธุ์อั่น อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อยจ้ะ ก็เป็นลายลาย ลายจุดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นลายจุดจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นลายจุดเป็น ลักษณะต้นก็ต้นอวบต้นใหญ่อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์ ต้นอยู่ริมรั้วก็เลยเป็นต้นใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งจ้ะ ที่สาวบ้านโนนกรีดไป พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ สาวบ้านโนนสิเฮ็ดแบบแบ่งเส้นกั้นหลัง แบ่งเส้นกั้นหน้า เวลาเรากรีดเราก็บ่ บ่ล่วงไป เกินไปจากเขตใหม่น่ะค่ะ ก็สิแบ่งเส้นดีดีแล้วก็กรีดจ้ะพี่น้อง จั่งฝั่งนี้ก็คือกันค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นเส้นกั้นหน้า นี่จ้ะ ก็สิแบ่งเส้นจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิตรงเรียบลงไปจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ ตรงเรียบลงไปเลย หลายคนก็ อยากรู้เนาะ สาวบ้านโนนกรีดยางงาม หน้ายางเรียบ มีเทคนิคจั่งใด โอ้ เฮ็ดคลิปออกไปให้พี่น้องเบิ่งหลายแล้วค่ะ อันนี้เป็นหน้ายาง ปีแรกที่กรีดค่ะพี่น้อง ปีแรกที่กรีด ก็ ก็สิเบิ่งยากยากเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่น เพราะว่าเพิ่นประสานกันเบิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ สาวบ้านโนนกรีดหนึ่งปีก็ประมาณคืบใหญ่ใหญ่หนึ่งค่ะนี่ พี่น้องสิเป็นลันอยู่ค่ะ หนึ่งปี แผลกรีดนะจ๊ะ อันที่ปีที่สองก็ถัดลงมาอีก ก็ ก็เป็นปีที่สองนี่จะเพิ่นสิเป็นลันจั่งซี้อยู่ค่ะ บอกอยู่ บอกเราอยู่ค่ะพี่น้อง ปีที่สาม ปีที่สามยาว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 ลงมาฮอดปีเลยค่ะ ปีที่สี่ ปีที่สี่นี่ก็คือสิ้นสุดตรงนี้เนาะ ปีที่ห้านี่กำลังเริ่มเปิดกรีดใหม่จ้ะ กำลังเปิดกรีดได้ประมาณ เจ็ดมีดนี่แหละค่ะพี่น้อง เจ็ดแปดมีดนี่แหละจ้ะ นี่ยางของเราก็ออกหลายแล้วค่ะ กระตุ้นได้แป๊บเดียวก็ไหลแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้น้ำยางไวเนาะ ลักษณะการกรีดยางกะกรีดบ่กินแก่นล่ะค่ะ หลักๆ ถ้ากรีดกินแก่นมันก็สิเป็นตะปุบตะป่ำ เป็นรอยจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าเรากรีดบ่กินแก่นเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิเป็นแผลสวยเรียบเนียน คือจั่งแถวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คือบ่ บ่กินแก่นเนาะค่ะ เปลือกเพิ่นประสานกันสิส่ำกับเปลือกข้างบนล่ะค่ะ สาวบ้านโนนสิกรีด กรีดยางแบบทะนุถนอมนะคะพี่น้องเนาะ บ่ บ่ค่อยกินแก่นค่ะ เพราะว่าเรารักต้นยางของเราเนาะ อยากได้น้ำยางก็ต้องกรีดยางบ่กินแก่น นี่จ้ะพี่น้องก็เบิ่งภาพรวมๆที่สาวบ้านโนนกรีด สาวบ้านโนนสิกรีดสองหน้าเด้อจ้ะ บ่ได้กรีดสามหน้าคือจั่งของเพิ่น เพราะว่าสาวบ้านโนนมั่นใจว่าเรากรีดสองหน้าแล้วเราดูแลเพิ่นดี เพิ่นก็สิให้น้ำยางเราดีคือกันจ้ะ กรีดสองหน้าแต่ว่าบ่กรีดกินแก่นเนาะ กรีด กรีดสามหน้าก็ได้ค่ะ แต่บางคนก็สิกรีดสองหน้า ก็เลือกอยู่กับเจ้าของกับสวนเจ้าของเองว่าสิเฮ็ดกรีดแบบระบบสองหน้าหรือสามหน้าเนาะ ก็แล้วแต่เราค่ะ บริหารจัดการให้ดี ต้นยางก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ดีค่ะ ต้นใหญ่ค่ะต้นนี้ ต้นใหญ่ ลักษณะกะสวยงามค่ะ ต้นตรงต้นสวยเนาะ ก็เป็นพันธุ์อัน อาร์ อาร์ เอ็ม หกร้อยนะคะ พันธุ์ที่ปลูกทั่วไปตามภาคอีสานล่ะค่ะ ทนแล้ง ทนต่อความแห้งแล้งได้ดี ถ้าพี่น้องอยากปลูกก็แนะนำพันธุ์นี้ล่ะค่ะ พี่น้อง พี่น้องชาวสวนยางที่เริ่มปลูกยางใหม่นี่ก็ให้ปลูกพันธุ์นี้ล่ะค่ะ เหมาะที่สุดแล้วค่ะพี่น้องกับภาคอีสานของเรา พันธุ์นี้ล่ะดีที่สุดแล้วค่ะ เอาพี่น้อง สาวบ้านโนนพาพี่น้องมาเลาะส่ำนี้ก่อนเนาะ จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อยางนี่แหละมา เอาต้นยางนี่แหละมาฝากพี่น้อง <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ